สวัสดีครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำนะครับเครื่องนวดไฟฟ้าชนิดมีสายรุ่น 588B 4 หัวเปลี่ยนกำลังไฟ 28 วัตต์นะครับ ประโยชน์เพื่อใช้นวดบรรเทาอาการเมื่อยล้าจากการทำงานนั่งนาน หรือเกิดความเครียดได้นะครับ คลายเส้นเนี่ยปวดเมื่อยได้จริงนะครับตัวนี้เป็นทรงปลาโลมานะครับ สามารถนวดผ่อนคลายหรือสลายไขมันก็ได้นะครับสามารถช่วยคลายเครียดได้ดีพกพาสะดวกใช้งานง่ายนะครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับสายยาวนะครับ160 เซนติเมตรปุ่มปรับความแรงมีปุ่มเดียวนะครับ เหมาะกับผู้สูงอายุแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ วัสดุนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับอย่างดีแข็งแรงนะครับทนทาน แล้วก็เป็นเครื่องนวดนะครับมือถือทรงปลาโลมาเนี่ยใช้งานสะดวกนะครับแล้วก็สามารถช่วยนวด สลายไขมันส่วนเกินได้ด้วยนะครับตัวนี้มี4หัวเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เพื่อประโยชน์การใช้สอยให้ตรงจุดมากขึ้นนะครับ หัวบอลนะครับใช้นวดทั่วไป หัว นิ้วมือนวดบ่าหลังไหล่หัวแปรงนวดศีรษะ หัวสามเหลี่ยมนวดต้นขาต้นแขนและทั่วๆไปนะครับ สามารถใช้งานได้หลายจุดเช่น หลังนะครับเอวหัวไหล่บ่าเป็นต้น สามารถนวดผ่อนคลายหรือสลายไขมันได้นะครับ สามารถกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตได้เป็นอย่างดีแล้วก็สามารถคลายอาการปวดเมื่อยได้ด้วยนะครับ น้ำหนักเบาพกสะดวกใช้งานง่ายสามารถใช้งานได้กับทุกเพศทุกวัยทุกคนในบ้านนะครับสามารถปรับความแรงการสั่นได้2ระดับคือเบาและแรง ความเร็วในการสั่นเบา 2,600 รอบและแรง 3,200 รอบต่อนาทีนะครับ มีไฟแสดงอินฟราเรดที่ท้องตัวเครื่องเป็นสีแดงเพื่อช่วยในการนวดให้มีประสิทธิภาพได้ดีขึ้นและช่วยเป็นจุดสังเกตว่าได้เปิดเครื่องแล้วนะครับมีปุ่มปรับระดับความแรงเป็นปุ่มขนาดใหญ่ถนัดมือเหมาะกับผู้สูงอายุ นะครับดีไซน์เป็นแบบโค้งเว้าสามารถเข้ากับสรีระได้เป็นอย่างดีใช้งานแล้วทำให้รู้สึกผ่อนคลายและแก้อาการปวดเมื่อยได้ดีมากๆนะครับกระแสไฟเข้าเป็นไฟบ้านนะครับเสียบ ใช้กับเต้าเสียบได้ทุกชนิดเหมาะกับคนไทยกำลังไฟ 28 วัตต์นะครับสายยาว 160 เซน มีระบบหน่วงเวลาตัดรอบในการใช้งาน 15 นาทีต่อรอบ เหมาะกับผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยจากการทำงานหนักงานประจำนั่งนานออฟฟิศซินโดรมอ่อนเพลียปวดเมื่อยหรือจะนวดเพื่อสลายไขมันได้นะครับเป็นต้น เหมาะกับทุกคนในบ้านสามารถพกไปใช้ที่ไหนก็ได้นะครับมีขนาดที่เล็กน้ำหนักและเบานะครับ ตัวนี้น้ำหนักแค่เพียง 0.64 กิโลกรัมเท่านั้นเองอุปกรณ์ในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัว นะครับเครื่องนวดนะครับตรงปลาโลมาตัวนี้นะครับ1อันนะครับ หัวนวด ทรงกลมนะครับ1อัน นะครับแล้วก็หัวนวดทรง นิ้วมือ1อัน แล้วก็หัวนวดแบบแปรงนะครับ1อันแล้วก็หัวนวดแบบสามเหลี่ยม1อันนะครับ แล้วก็ คู่มือใช้งานนะครับคู่มือใช้งานก็จะเป็นภาษาอังกฤษครับ มาดูขั้นตอนการใส่หัวนวดกันนะครับก็นะครับหยิบตัวนวดมานะครับแล้วก็หมุนที่เกลียว นะครับแล้วก็หมุน อันนี้นะครับหมุนเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเสียบปลั๊ก ตัวปลั๊กไฟก็จะเป็นมาตรฐานนะครับไฟบ้านนะครับแล้วก็นำเอาปลั๊กไปเสียบกับเต้าเสียบได้เลยนะครับ หลังจากเสียบไฟบ้านแล้วนะครับก็ทำการเปิดสวิตช์นะครับก็อันนี้จะมี2ปุ่มนะครับเป็นปุ่มตัว H คือนะครับแรงแล้วก็ L นะครับตัว low นะครับก็จะเป็นปุ่มเบานะครับตรงกลางตรงนี้ก็เป็นปุ่มปิดนะครับแล้วก็ผลักไปที่ตัวแรงก่อนนะครับเครื่องก็จะสั่นแบบนี้นะครับพร้อมไฟ LED อย่างนี้นะครับแล้วก็ ผลักมาที่ตัว low นะครับเครื่องก็จะสั่นน้อยลงนะครับแล้วก็มีไฟเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อันนี้ปิดนะครับก็ผลักมาตรงกลางนะครับไฟก็จะไม่มีนะครับบอกให้รู้ว่าคือเครื่องทำงานหรือยังไม่ทำงานได้ด้วยอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับความแรงนะครับ กันเลยนะครับเราจะมาทดสอบความแรงนะครับด้วยน้ำกันนะครับก็ดูที่ระดับความ เบาก่อนนะครับปรับที่เบานะครับดูที่ สั่นแรงน้ำ ต่อไปเป็นระดับความแรงที่แรงนะครับ ลูกค้าท่านไหนดูผ่าน YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอจบวิดีโอนะครับเครื่องนวดไฟฟ้าชนิดมีสายรุ่น 588B 4หัวเปลี่ยนกำลังไฟ 28 วัตต์แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ